ทรงอย่างเบสเทสอย่างแจมรู้ใช่ไหมว่านี่คือโรงแรมทรงอย่างเบสเทสอย่างแจมรู้เอาไว้ว่านี่คือโรงแรม
สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวโรงแรมสุดบูติกในพังงานะครับ โรงแรมพังงาออริจิ้นนั่นเองครับ ไปกันเลย
พังงาออริจิ้นคือบูติคโฮเทลแห่งแรกในตัวเมืองพังงาครับ อุดมด้วยความเป็นท้องถิ่นอย่างแท้จริง ซึ่งมีให้เห็นอยู่ทั่วโรงแรมเลย ตั้งแต่การรีโนเวทอาคารเก่ารุ่นตายายด้วยฝีมือครูช่างและช่างในท้องถิ่นกว่า 30-40 คนครับ ศิลปะตกแต่งผนังจากวัตถุดิบท้องถิ่นที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะ การใช้ผลิตภัณฑ์ในชุมชนอย่างผ้าอีโคพรินท์จากวิสาหกิจชุมชนเป็นผ้าคาดเตียง
กลางคืนในบรรยากาศสวยมากเลยนะครับดูสิสวยมาก
นอกจากความเก่าความเข้ากันกับสภาพแวดล้อมที่เป็นจุดเด่นของที่นี่ การได้เข้าถึงธรรมชาติ และการออกแบบให้เป็นโรงแรมประหยัดพลังงาน ถือเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่แขกทุกคนสัมผัสได้ ตั้งแต่ก้าวแรกที่มาถึงเลยนะครับ ด้วยห้องพักเพียง 6 ห้อง เว้นระยะห่างกันอย่างพอเหมาะ ให้ทั้งลมธรรมชาติและแสงอาทิตย์ส่องถึงทั่วบริเวณ เพื่อให้แขกสัมผัสบรรยากาศเมืองพังงาที่ทั้งอบอุ่น และยังมีความเป็นส่วนตัว มื้อเช้าของที่นี่แขกสามารถเลือกได้ครับ ว่าจะเลือกทานเช้าที่โรงแรม หรือเลือกสัมผัสวิถีชาวบ้านในตลาดชุมชน ซึ่งแขกส่วนใหญ่จะชื่นชอบอย่างหลังครับ แต่แม้ว่าจะเลือกทานที่โรงแรมอาหารเช้าที่แสนอร่อย ก็นำมาจากตลาดชุมชนเช่นกัน อร่อยมากๆครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ามาเที่ยวพังงาต้องมาพักที่โรงแรมพังงาออริจิ้นโฮเทลนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ